ดำหน้ารับจ้างตัว อันนั้นสามเขาสามน้ำตัวพี่น้อง ไปนี่เขาสามเส้นนี่ น้ำสะก่อน เด้อผู้เฒ่าเด้อก้า มา มามาร่วมกันนี่
ง่าย เขาก็มาโอ้ อาจจะเฝ้าสามโมงนี้ย่างสาม ไป เออเออ ถ้าผมเห็นว่าถิ่มเด้อมัน
โอ้ยแต่ไก่นี่หน้าฉันว่ามันธรรมดาเด้นี่
มัน เขา
พี่น้องเบิ่ง ปาดน้ำแม่ แต่สะอ่อนมาซ่อนแท้ พูดนะ โอ้ยหญ้า
อยู่แม่แม่เมื่อยบ่เขาหุ้มเด้อกันเมื่อยฮ้อนแดดนั่น อุ้ยจะมันเก่งคักผู้เฒ่านี่
สามสามยายเด้อ
จะมันเก่งคักวิตาเกตสิบแปดสิบมาดำหน้านี่บ่ธรรมดาเด้
สามยาย คิดอยู่อีกสามเดือนนี่ละ
ว่าน่ะอื้อจะมันก็จังแรงคักมึงเนี่ย จ้าบ่บูเนาะ พวกน่ะปา
สามเดือนก็มือพ่อแปดสิบพะนะ
ดฟังแน่น่ะ จะมันเก่งคัก เฮาเพิ่งได้รักหานี่ก็อยู่ยากกิน
ถ้าอุ้มกาเด้อนี่
<laughs>
อุ้มจังซี่นี่อุ้มกาพี่น้อง บ่ได้เด็ดออกเลย
เด็ดบ่ได้น้ำมันเลิกดำเลย
น้ำหลายขนาดเลยพี่น้องมา โอ้ย มา
ผักไปขายนะล่ะมาเอาผักไป
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยอย่าดำทีเลยนะอีแม่เอ้ยห้ามหลายปานนี้คุณน่ะ เออพักหกเหียบไหม
สิลอยน้ำบ่ดอกสันยายว่า
ฮะ
ยายว่าสิลอยเอาดอกน้ำไหลก็ได้ว่าสิลอยดำว่าซั่นเคยพี่พ่อบ่พี่น้องลอยน้ำดำนา ก็สิมีแต่บ้านดงประเสริฐนี่แหล้ว
เอา ฉันก็ลอยน้ำตลอดหน้านั่นปีกายฉันก็ลอยเบิดปี
<laughs>
วางเพิ่นเนี่ยล่ะ อันเขาใกล้สิได้เกี่ยวหรอกก็ได้มาตามหลัง
หากาบ่ได้บ่แม่
โอ้ยก็ผมเห็บ
<laughs>
พักเห็บโหบโหบเห็บ
จ้า ถอกก็มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยสิไปสิไปเกี่ยวจังไดล่ะบาดที่นี่
เอาอันเมื่อวานนี่ไปเห็นเขาถอก ที่มานั่งกันไป
อันนึงก็สิก็สิสามมันบ่ทันเบิดยามดอกแม่นเพิ่งเดือนเก้าอยู่บ้านเบี้ยงเฮาก็ดำคือเก่าล่ะ
โอ้ ย คือมวนแต่บาดนี้ดำหน้าบาดนี้
เดือนเก้าก็ดำคือเก่าตัวเดือนสิบพุ่นตัวเพิ่นยังเศร้าดำสิบเพ่งพุ่น
นะ พอแกงหน่อไม้มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้จะได้กินแกงหน่อไม้
โอ้ย
อีแม่ หันแกงหน่อไม้เมียเลยบ่เอา
โอ้ยเอาลากว่าบ่
โอ้สั่นตัวเนาะเมื่อยเนาะ
โอ้ยเอาเดี๋ยวโทรสั่ง
แกงหน่อไม้วันนี้ก็ลงทางท่านแหละก็ส่งทางเมียท่านแหละเนาะ
อ่อนน้อยเอ้ย อ่อนน้อย โทรสั่งลาบว่ามาให้แน่
โอ้ยกินข้าวกับแกงหน่อไม้มันสิมีแห้งยางบ่เนาะ
โอ้ ย โอ้ก็อยากกินน้องไม่เนาะ โอ้ดำไปสักข้าวนึงแบบอะ หิวน้ำได้ป่ะนี่พี่น้องเริ่มหิวน้ำแล้ว
แอม เบิ่งไม่ใหญ่ดูเอาน้ำไปเรากินดูนั่น
ฮะ
ถ่ายรูปลาหัวคนผมก็ได้หรอ
<laughs>
กินลาบงัวพี่น้อง
ยายอยากกินลาบงัวพี่น้องฟังแน่ล่ะ
อันนั้นพี่น้องเอ้ยกินได้ไข่ได้สิบล้านวิวกันเด้อได้กินหลายกว่าลาบงัว อันเก้าสิบพันขึ้นไปนี่สิบล้านวิวเดียวนี่ก็ได้สิได้ล้านวิวเอาอีกเก้าล้านวิวเด้อพี่น้อง
<laughs>
มาเบิ่งมาเสียซอยกัน